ครับวันนี้เราก็ จะมาเก็บเบ็ดนะครับอุ้ยนี่โดนปลาแล้วนี่กุ้งมีคนมาให้ถอนว่ะ มีคนมาถอนขึ้นเหรอ เนี่ยคันนี้
ฮะ
เนี่ยมีคนมาถอนขึ้นเหรอ เรามาดูเบ็ดกันนะครับ
มีคนดึง
เนี่ย ติดปลาป่ะเฮ้ย เหยื่อไหม เหยื่อหมด
เออ อันนี้นะ
เพลงไปนู่น นี่ครับอีกคันนึงครับมาดูกันครับลุ้นกัน ปักไว้ตั้งแต่เช้าไม่มาดู เหยื่อหมดไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไม่มี คันนี้
นี่อะไร
บ่าวหนวดครับวันนี้ไปกับบ่าวหนวดแล้วครับ ปักเบ็ด เขมิ้นปักเบ็ดนะครับคันนี้ นี่คันนี้
ไปหาเหยื่อก่อน
โอ้
มันไม่อยู่หรอกดึงดึง
นี่เหรอ หอยกินหรือเปล่าวะ
ไว้นี่แหละ
ผักบุ้งอย่างงามนะครับเนี่ย ดูยอดผักบุ้งหายหมดแล้ว
ปลาดึงแน่นอนเลยอันนี้
นี่ โย่
ปกติมันไม่ล้มไม่นอน
โอ้ยอดผักบุ้งครับ
ไม่รีอย่างนี้
ยอดเพียบเลย ยอดผักบุ้งอย่างงามเลย โดนฝน
เอาหาเหยื่อ
มีไหมเนี่ย
ไหนก็แต่งผมอะ
ไม่มี
ไหนอะ
ปักไว้ไหน อ่านู่นคันหนึ่ง
นี่แหละ นี่แหละ
ขวดนะ
อืม
ไปแล้วมั้ง นี่ไง
ไหนเออ
ของมันอยู่นี่เฉยเลย
ลืมเอาไม้ก็ยาสี ได้ได้ครับ
เหม็นปักเบ็ด
มีบัวเฉยเลย
ใบบัวมาจากไหน นะไป
คนหนึ่ง ดึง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  ก็หมวกอ่ะ ขึ้นมาทำอะไรเนี่ยหอยเนี่ย
เอาเข้าข้างในให้มันจะหลุด ปากได้ไหมปากมัน ไปเลย มะละกอทำไมไม่มีลูกอ่ะ แต่สุกันปลูกมะละกอ เอาเนี่ยไปขุดนี่ นี่เอานี่ไปตักตักตักกินนี่ นี่ดูอีกคันครับเห็นไหม โอ้โหว่างเปล่าเหมือนกัน หาเหยื่อก่อนครับ นี่นะครับในที่สุดเราก็สำเร็จนะครับได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เติบนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนคันไม้ ปลานิลไว้ สองตัว ดุกน้ำดุกคลอง